สวัสดีจ้า เอฟ ซี จ๋ามาทานข้าวเด้ออยู่กับสมร ชาแนล สมร ชาแนลจ้า มากินนำกันแซ่บๆนะคะ เอฟ ซี นะคะ แซ่บๆเด้อพี่น้อง สวัสดีจ้า มากินข้าวเด้อค่ะ กินข้าวกับยายเด้อ มาเด้อมาเด้อ เอฟ ซี จ๋ามากินข้าวเด้อจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า กินข้าวแซ่บๆนะไก่ตุ๋น มีอันนี้ด้วย มีพิเศษอันนี้ด้วย โอ้ย ข้อยก็สิกินเล่นจักหน่อยนี่แหละเนาะ ยืดๆโอ้ยแซ่บว่ะ มันบ่ยืดแล้ว เพราะว่ามันโดนแล้ว อือหือ ผักขม อร่อย ต้องกินแล้วร้อนยืดหยุ่น มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ทำไมกล้องนี้มันเป็นอะไรเนี่ย มันเป็นยังไปเห็นคนกินเขา หืมเอียงหน้าเอียงหลังอยู่แต่ มันเป็นยังไงอ่ะ หืม เป็นแต่เอียงเอียงเด้อวะ มันเอียงไปใส่ละพี่น้อง สวัสดีทุกคนค่ะ โอ้ยกล่องข่อยจักสิเบิ่งอันใด เอียงหน้าเอียงหลังอยู่ อืม ผู้เดียวสองกล่องสามกล่อง อันนี้จักสิไปใส่บุนี่ มันเลียวเห็นบ่เนี่ย มันก็เอียงกระเทเล่เนี่ย โอ้ยเนาะ มาผีเบิ้ง เอียงซ้ายเอียงขวาเลย อืม โอเค มันบ่งามกับซามันเด้อ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ได้เวลากินแล้วนะ เอฟ ซี มา โอ้ย ยายกลัวสิอาบน้ำแล้วเนาะ กินแล้วอาบมาอีกเด้บ่ได้อาบแล้วซ้ำนี่เด้ เปลี่ยนชุดนอนอีกเด้ อันนี้แค่มานั่งกินก่อนเพราะว่า ใส่ชุดนอนมากินบ่ได้ สวัสดีทุกคนค่ะ โอ้ยแซ่บเด้ พริกน้ำปลายายก็มีนะ อือหือ อยู่ยายเฮ็ดแบบบอล สวัสดีทุกคนค่ะ มาเด้อมาแซ่บนำกันเด้อจ้ะ มองเห็นไหมคะ เอฟ ซี อ่ะ สวัสดีค่ะ คุณภาษาอังกฤษ สวัสดีค่ะ มาเด้อมากินข้าวนำกันจ้า มื้อแลงมื้อเย็นมื้อเช้ามากินโอ้ยข่อยก็จะตกนั่งไปนั่งมาก็สิตกเก้าอี้แล้วพี่น้อง ตะลูดหน้าตะลูดดังลุกหลายสิตกเก้าอี้ละ <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์นะคะฝากดูคลิปย้อนหลังให้ยายด้วยหน้าสดเด้อนี่พี่น้อง อาบน้ำแล้วมาใหม่ๆเพราะว่ายังไม่ทาอะไรเพราะว่าเดี๋ยวยายต้องไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันใหม่ ยายก็เลยไม่ทาอะไรนะคะ หน้าสดเด้อของแท้แน่นอนค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีตกตา จะหน้าเหี่ยวหน้าย่นหน้ายับแบบไหนไม่มีจกตาเด้อพี่น้องของแท้ค่ะ อันนี้แหละของจริง ไม่มีใส่หน้ากาก ใครไม่เคยเห็นก็มาดูเด้อของแปลก อืม ยายลืมเอาพริกน้ำปลามากิน เอามาใส่ถ้วย มีพริกน้ำปลาอยู่ สวัสดีค่ะ คอมเมนต์เข้ามาหายายหน่อยจ้า อยู่ตรงไหนก็มากินนำกันเด้อจ้า อร่อยถูกปากถูกใจ มันนี่หลีพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ จ้าไม่ได้ทันกินเด้อ สวัสดีทุกคนค่ะ คุณภาษาอังกฤษสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอร่อยอยู่ค่ะ เอฟซีมากินกับยายแซ่บแห้ง ขอบคุณทุกคนเด้อจ้า ใครไม่เคยเห็นของแปลกกับป่ามาเบิ่งเด้อ คุณ ดับเบิลยู ให้หัวใจมาขอบคุณค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ พลอย ใช่พลอยไหมเนี่ย พลอยนิสาบอก พลอยลิสาบอก แม่นพลอยบ่นั่นโอ้ยเหลียวก็บ่เห็นตัวหนังสือ ใช่พลอยไหมถ้าใช่สวัส สวัสดีค่ะโอ้ไม่ใช่นี่ คิดว่าน้องพลอยเข้ามา สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ยายคิดว่าแต่น้องพลอย ยายเหลียวตัวหนังสือบ่เห็น ขอบคุณค่ะ สิเปลี่ยนชื่อ เอฟ ซี ให้อีกแล้ว <laughs> ใจเป็นผู้หญิงอีกแล้ว เป็นผู้ชายอยู่ดีๆใส่เป็นผู้หญิงอีกแล้ว <laughs> ขอบคุณนะคะ คนอะไรเนาะนี่จะมาเหลียวเห็นพี่อะไรเนี่ย พี่การอะไรอ่ะ พี่การตาพูนอะไร ข่อยสะกดบ่ถูกเด้อข่อยเหลียวบ่เห็นข่อยตัวน้อยๆ <laughs> สิเปลี่ยนชื่อให้ เอฟ ซี ซุมื้อเลย <laughs> โอ้ยยายเหลียวบ่เห็นตัวหนังสือขอโทษขออภัยเด้อ <laughs> อ่านชื่อเขาบ่ถูกบ่พอสิเปลี่ยนชื่อสิเปลี่ยนให้เป็นผู้หญิงพร้อม <laughs> พี่อะไรนั่นน่ะ พี่การอะไร พี่การภู โอ้ยจะแม่นข่อยเหลียวก็บ่เห็น จะแม่นเกิดมาโง่แท้ เอฟ ซี บอกข่อยแน่ เกิดมาบ่ฉลาดนี่อีหลี เอาจะเปลี่ยนแต่ชื่ออัน สิให้เราแต่เป็นผู้หญิงอยู่เรื่อย <laughs> พี่การอะไร พี่การลพบุรีเหรอ ใช่ไหม อ่านว่าลพบุรีไหมเนี่ย อ่านผิดก็ขออภัยเด้อ มากินข้าวเด้อ ผู้ใดสาบ่ได้กินนะ ช้าหมดอดกิน พี่ภูลพบุรีบ่ ข่อยยังสะกดบ่ทันถูกอยู่ข่อยเหลียวเห็นอยู่นั่น ขอบคุณทุกคนด้วยจ้ะ แซ่บบอมากินข้าวนำยายแซ่บบอ กลัวจะได้กิน กลัวยายจะได้ไปอาบน้ำเมื่อกี้คุยกับพ่อนิ่มกับแม่ออฟอยู่นานเลย ก็เลยช้านิดนึงคุยเสร็จยายถึงได้ไปอาบน้ำมันก็เลยนาน เอา คลิปนี้ก็ได้สิบนาทีละบอก เอฟซีลงไหลคนเดิน <laughs> ได้สิบนาทีแล้ว เมื่อได้ดูทางนี้ทางนี้ได้สิบนาทีละ <laughs> อย่าลืมมากดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้า มากินข้าวกับยายเด้อ แซ่บ ขอลงไลค์ก็โอ้ย ขอบคุณทุกคนเด้อจ้าอืมขอ